ครับคนสวยสนใจซ้อนรถกับพี่ไหมจ๊ะ
ฮัลโหล ไปครับไป
พี่มาเลยครับคนสวย
พี่ต้องไปเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะ
เออมันมันมีคู่ซ้ายกับคู่ขวาคู่ขวาพี่มีสีขาวอะถ้าสีชมพูมันจะไม่เข้านะ
โอ้ยมันคนละข้างกันเหรอ
ใช่มันคนละข้างมันไม่ได้มาด้วยกันเอ้ยน้องสาวคันนี้ดีกว่าสวยกว่าสีดำดุดะ
อุ้ย
กูไม่เกี่ยวนะ
แล้วพี่คือใคร
พี่คือคนที่หล่อที่สุดในโลกนี้
โอเคงั้นเปิดมาให้ดูหน่อยอยากรู้
เปิดใบ
ใช่
เปิดใบอะไรอ่ะใบกระท่อมเหรอพี่มีแต่ใบกระท่อมมาเอาไหม
ได้เปิดมาดิ
หนูมีบัตร event card ไหม
ไม่มี
ไม่มีหรอ
อืม
นี่เลยหนูต้องเป็นทำกิจกรรมพิเศษเพียงโพสต์พร้อมแคปชั่นและแชร์ลงในกลุ่มเริ่มตอนนี้ สิบห้านาฬิกา
<laughs>
เฮ้ยหนูตลกเลยอ่ะ
พี่ tie-in เกินอ่ะ
ไม่มันเป็นกิจกรรมเฉยๆพี่ไม่ได้
อันนี้
tie-in พี่พูดปกติเลยนะพร้อมใส่แคปชั่น
อืมค่ะ
Lost Reborn เราแจกจริงไม่ติงนังขึ้นแก๊งฟรีฟาร์มง่ายผู้เล่นน่ารักที่นี่
<laughs>
Lost Reborn เนี่ยถ้าหนูสนใจนะดูตามนี้เลย
พี่เอาใหม่ได้ไหม
เอาใหม่มันก็มันก็พูดปกติอ่ะมันจะอะไร
เอาอีกรอบหนึ่ง เอาเอาเอาพี่พี่พูดใหม่อ่ะหนูให้ tie-in เลย
ไม่คือมันก็กิจกรรมพิเศษเพียงโพสต์พร้อมแคปชั่นและแชร์ลงในกลุ่มเนี่ยมันมันผิดปกติตรงไหนพี่ว่าปกติ เฮ้ยหนูจะหัวเราะดิเดี๋ยวพี่จะไม่มั่นใจในตัวเอง
โอเค หนู อ๋ออ๋ออ๋อเอาไหนไหนไหนโปรโมทประเทศหน่อยค่ะพี่
โปรโมทประเทศอะไรพี่ทำไม่เป็นพร้อมใส่แคปชั่น Lost Reborn เราแจกจริงไม่ติงหนังพี่เอาพอดีกว่าแต่งรถดีกว่านะเฮ้ยอีอีนางรองเท้าขาวมันตามเรามาเราไปดีกว่าเออฮัลโหลครับขอขอทางด้วยนะครับ
พี่ครับขอทางหน่อยครับพี่
รีบเชียว
ไม่ก็จะบอกน้องเขาเฉยๆว่ากิจกรรมพิเศษเพียงโพสต์พร้อมแคปชั่นแต่ว่าพี่ไม่ได้ tie-in นะน้องพี่ว่าพี่ปกติที่สุดแล้ว
โอเคเดี๋ยวหนูจะคิดค่าโฆษณาแล้ว
โอเคอ่ะคิดทำไม แค่คิดถึงคนเก่ามันก็มากพอแล้วไม่ต้องไปคิดถึงค่าโฆษณาหรอก
<chuckles> อุ้ย
อุ้ยเจ็บ
พี่ชื่ออะไรเนี่ยอืม
พี่ชื่อกิจกรรมพิเศษเพียงโพสต์พร้อมแคปชั่นและแชร์ลงกลุ่ม
แอดมินจ้างมาเหรอ
ไม่มีไม่มีใครจ้างมาพี่มันเล่นปกติรถพี่ยังคราฟเองเลยอ่ะไม่มีแอดมินช่วยทั้งนั้นแหละ
<chuckles> อยู่อะไร จริงอะ ใช่อ่ะ
ใช่เพราะว่ากิจกรรมพิเศษเพียงโพสต์
พิเศษ
<laughs> พอแล้วพอแล้ว